วันนี้นุกมีหนึ่งผลงานเพลง เป็นผลงานเพลงใหม่นะครับ
เรายังไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคยเล่นแล้วก็ร้องก็ยังไม่ได้ด้วย ผมก็ยังงงอยู่ว่าผมจะร้องจังไหนมานี่นะครับ
<laughs> ลองรถ
ลองเบิ้งนะครับ
มัน มีวิธีที่จะทำให้ร้องได้อยู่
อ๋อยังไงอ่ะ
ผมเตรียมนางเอกสวยๆมาให้คุณด้วยวันนี้
เอาเหรอ จุ๊บว่า
ไม่มีใครรู้นะครับเซอร์ไพรส์ไม่ได้เตรียมใครเลย อันนี้อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
ไอ้ผม
ไอ้หูใจน้องไส้ไอ้ที่สุดแหละ
ว้าเดี๋ยวว้าเดี๋ยวไอ้ เฮ้ยเดี๋ยว
มีนางเอกความ
พี่
เข้า
เอามาแล้วจะทะเลาะกับไปหรือเปล่า เอาใครมา
ไม่ทะเลาะหรอกงานแยกแยะแยกแยะ
โอเคโอเค พี่ก็บอกไปผมหน่อยนะว่าเป็นงานน่ะ
ได้ไม่มีปัญหา
โอเค โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมีนางเอกนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นรีวิว
โอ้
MV ประกอบบทเพลงนี้นะฮะให้คุณนุ๊กธนดล
โดนเทียสีมีนางเอก
ลอง ให้มันถึง
นุกนุกนุก
ฮะ
ห้องรถเด้อเดี๋ยวจังสียางออกไป
เอา
อยากออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยว
มาได้ ห้องรถอ้าวครับอาจารย์
ผู้ใดน่ะนางเอกคนใดเดี๋ยวนี้
บอกแค่ว่าให้นางเอกนะว่าเป็นไปมา
ไหน ไหนดู ว้าว
ชีวิ
โอ้ย
ต
เธอนาทีหัวใจฉันสั่นหมดเลยเธอนั้นแทบหยุดหายใจเลยหลงรักเธอเข้าไป
ฝา
จังจัง
โอ
เธอไม่ไหว้หัวใจมันงดงาม
คือสวยแท้
แค่เพียงได้เห็น
จังสีเอาไปเอาอ่านสิ
แก้มแดงเหมือนจะลงแดงอยู่ตรงนั้น เธอคือนางฟ้าที่เกิดบนดินในคนอย่างเราจะมีสิทธิ์กันนั้น
ว่าได้วะอยากอายเขา
หน้าตาไม่ใสไม่โดนใจแต่เธอ ไม่มีเงินทองมากองติด ของที่อยู่ข้างในให้คำว่ารักจากใจของคนซื่อซื่อ ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหมโปรดมองให้ลึกที่ข้างในฉันมีอะไรให้เธอมากมายหัวใจของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้หมดทั้งชีวิตและหัวใจฉันยอมเธอไว้ให้เธอคนเดียว
ไม่เอา
โอ้ยคนสวยเลยอ่ะ
โอ้
สวยมาก
เป็นยังไงเป็นยังไง ได้ปะได้ปะ
ได้
เมื่อยครับ ชีวิต โอ้ย อ๋อตายแล้วไป เอามือออกดู
เธอคือนางฟ้าที่เดินบนดินไอ้คนอย่างเราจึงมีสิทธิ์บังมาหน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอ ไม่มีเงินทองมากองให้ฉัน
เอาตีนสินนะเด้อหล่ะเอ้ย
แต่ของที่อยู่ข้างในไอ้คำว่ารักจากใจของคนเสือ
น้องเจ็บ
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหมโปรดมองให้ลึกถึงหัวใจฉันมีอะไรให้เธอมากมายหัวใจของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้หมดทั้งชีวิตและหัวใจฉันยอมถวายให้เธอคนเดียว ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม มองให้ลึกที่หัวใจ ฉันมีอะไรให้เธอมากมายหัวใจ ของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอม ถวา
ว่าแล้ว
ย ให้ไป คน เดี
โอ้
ยว
ย เอาไปลอง โอ้ยชีวิต ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไป อย่าเพิ่งไปไหน
เอาไปซ้ำ
เพลงเดียวตัวตามสัญญาไว้
มานี่ก่อน เอาเดี๋ยวคุณยืนตรงนี้อ่ะ
ยังนะ
ยืนดีๆยืนดีๆ นางเอกของเราสวยไหมคะ
โอ้ชีวิต
ไอบอกแล้วนุกเกอร์ไอไม่เห็นในน้องซ่าไอผิดหวังดอกหลาย
ไป
เฮ้ย
ผมเห็นชุดคุณแล้ว
ตามที่ตกลงกันไว้ผมคุณให้ผมขึ้นมาเพลงเดียวนะ
ว่า เยี่ยม ฮะ
ให้ผมขึ้นมาเพลงเดียว
เดี๋ยว โอ้โหเต็มไม้เต็มมือหมดเลยเว้ยเฮ้ย
ชีวิต
อันนี้ โอ้ยเหงื่อออกหมดแล้วอ่ะ
คุณอยู่เฉยๆดู
เดี๋ยวนะคุณนอนกับใครวันเนี้ย
อะไรนี่ โอ้ย
เดี๋ยวนี้ผมขอเอาผมบอกว่าอย่างเลยตอนณตรงนี้เลย
แล้วคุณจะนั่งลงไปทำไมเนี่ย
เอาไป คุณเป็นผู้หญิงซะเนาะ
พอแล้ว คุณลุกขึ้นมาได้แล้วคุณลุกขึ้นมาได้แล้ว
ไม่ ผมจะไม่ลุก ตราบใดที่คุณไม่ตอบว่าคุณจะเป็นผู้หญิงแล้วจะกลับมาคบกับผม
ไม่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งนั้น
ไปคุณสวยมากเลยวันนี้
ชีวิต
ไปอย่าทิ้งฉันไปนะไปอย่าทิ้ง โอ้ยสวยจังเลยวะ
โอ้ยกับโปรงกันยังยากตั้งเห็นยังอีก
ไป อ๋อ อยู่บ้านไม่เคยแต่งตัวแบบนี้นะครับ แล้วสังเกตดูนะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยมึงงามทำไม ผู้เข้าประกวดหมายเลข5ชมเอ่ยชมงามอารามแท้และกระบือผู้เข้าประกวด
เข้าห้องเร็วนี้
คุณจันทมาเขียวคำผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 ใส่มงกุฎด้วย
ใส่มงกุฎด้วยใส่มงกุฎมึงด้วยเหรอ ใส่มึงด้วยคืองามเด่น อาจารย์ปีชาใส่มงกุฎให้เรามึงนั่นน่ะนะ
โหโคตรสวยเลยเอาตรงๆทุกคนสวยมาก
ไปก่อนนะ
ได้ไหม
ตอนเนี้ย ใจนุกที่จะรักไป 99% นะ
ครับ
ที่แรกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาบอกว่า
ตอนเนี้ย ทะลุ 100 ล้านแล้วตอนเนี้ย
ถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายพรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้งเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคโอเค ถ่ายพรีเวดดิ้งเหรอเอ้ยเดี๋ยวลืม
นี่ยัง
นี่แหวน
อีหยัง
โอเค ไปนี่
กล้องทุกตัวจับมานะครับผม
ใส่ไปแล้ว
ไปครับ
โอ้ยชีวิต
<laughs> ไปพี่สัญญาว่าปีนี้พี่จะไม่ทำมึงแบบนี้อีก
สงสารแน่ไอ้เพชร
ไปครับ ไหนๆไปก็แต่งตัวแบบนี้มาแล้วอ่ะ
เอา ไปจังไดวะเนี่ย
ไปเป็นผู้หญิงให้นุกนะและอย่าทิ้งนุกนะ
บัว เอาเถอะเอาเถอะ
โอ้ย เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยเว้ย
ลุกขึ้น เศร้าเศร้าเศร้า สงสารเจ้าของแห้งย่างนี่เอาลงไปเดี๋ยวเราบอกเฮ้ยไปเปลี่ยนสูตรก่อน
เดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนชุดขึ้นมาร้องเพลงก่อน
มัน ไม่ได้ไงเพลงผม
โอเค
ผมว่า
มีแต่เพลงล็อกๆให้ผมมันอะไรเนี่ย
มันร้องชุดนี้ไม่ได้มันดู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเรายืนให้พี่เขาถ่ายรูปแป๊บนึงนะโอเคเอามือขึ้นอ่ะโอเค
คุ้มครับ
ไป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 
<laughs> คุ้มครับ
โอเค
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่านุกร้องเพลงคู่กับสมพงษ์สักเพลงแล้วให้ปายเปลี่ยนชุดรอ
ได้
โอเค
โอเค
โอเคพี่ จิรักขาเร็วๆนะ